สวัสดีค่ะ แจนแจนรีวิวกลับมาแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่กองบ้านหลอน ON SALE และนี่นะคะเราก็นั่งค่ะพี่เต้ พี่เต้ไอ้แท็กซี่แท็กซี่บูดบูดบูด
ไม่ได้กินข้าว
วันนี้ค่ะพี่เตไม่ได้กินข้าวเย็นเพราะว่าจำศีลอยู่นะคะ
ต้องถือศีลแปดไม่ได้จำศีลคือต้องมุดอยู่ในรูเป็นสัตว์
เอาละ คือจริงๆคลิปเนี้ยดีทุกอย่างยกเว้นกล้อง บอกเลยมัวมากกำลังแบบเหมือนหมอกลง รสนิยมแปลกมาก
feel แบบ
เข้าใจ
หมายถึงนะถ้าเราเหนื่อยมากเราจะอยากกินอะไรที่แบบคือเวลาคนเพื่อนบอกโจทย์ว่าแบบจะกินอะไรวันนี้คือถ้าวันที่เราแบบทำร้านเฉยๆก็เอ้ยอยากกินนู้นอยากกินนี้แต่ว่าบางวันที่เราเหนื่อยมากๆจนคิดร้านไม่ออกจนอะไรมันเหนื่อยมากอ่ะมันพูดได้แต่ว่า กินอะไรดีๆได้ปะ
อยากกินแต่พี่เตวันก่อนเขาอยากกินอะไรดีๆอยากกินอะไรที่แบบว่าอยากกินอะไรแพงๆเพราะเหนื่อยมากอะไรเงี้ยก็เลย
สุดท้ายไม่มีก็เลยกินข้างทางแต่บอกป้าเขาคิดแพงๆหน่อยเพราะ เพราะว่าใจเราอ่ะอยากกินของแพงๆ
แล้วทุกวันนี้มุกกลับไปมุกเจออะไรดีๆมุกก็นึกถึงพี่เตซื้อคาเวียร์อย่างเงี้ยกล้วยอย่างเงี้ยสาม
แต่พี่กินอะไรอย่างเงี้ยไม่เป็นอ่ะพี่กินอะไรอย่างเงี้ยไม่เป็นอ่ะ
ออกคาวอีก
ดีๆอย่างพี่คือปลาร้าแพงๆ
ปลาร้าแบบแพงๆ
ไอ้สมคิด แกเอาตำรวจมาจับฉันเหรอ
เหนื่อยมากเลยน่ะ มันยังไงนะมันยังไงนะ
ไม่แต่ว่า
เอนะ
แต่ว่าพี่เตบอกว่าขอบคุณอาตุ๋ยมากที่แบบ
มันยังไงนะ ทำไม
ในวันที่ผมไม่มีแรงก็ยังต้องแบ่งแรงมาหัวเราะ
เอ๊ะตกลงมันดีไหมเนี่ย
แปลกๆเหรอคะ
อ๋อเราได้จุดพลังก๊อกสอง
ใช่ครับ
ใช่ นี่แบบ เดี๋ยววันนี้ที่กินอยู่ข้างในกับนักแสดง
มึงลองเล่นสลับ character กันดิ หนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะทุกคนนี่คือ vlog ของปังปังนะคะ
Hey do them home yo อะไรเล่า
ดิฉันไม่เล่น
ไม่เหลือบท ไม่เหลือบทแล้ว
ไป
ชอบมาก